สำหรับลูกค้าที่ตามหารถกระบะเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคลิปนี้จัดมาให้แล้วเป็น Isuzu D-Max Cab ยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว Z ท็อปสุดของ Isuzu ค่ะสำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ หรือเป็นสีเทากระจังหน้าโครเมียมโลโก้ Isuzu อยู่ครบนะคะแล้วก็มีไฟไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Super Daylight มีให้ครบเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวล้อเขาจะเป็นล้อแม็กเดิมของ Isuzu นะคะ เนื่องจากเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้เก็บงานความสะอาดอาจจะยังไม่เรียบร้อย แต่ว่าก่อนส่งมอบมีสปาห้องเครื่องภายนอกภายในให้ครบเรียบร้อยค่ะ แน่นอนนะคะเขาเป็นตัวสูงจะมีบันไดข้างมาให้ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ สติกเกอร์ Highlander อยู่ครบสำหรับภายในจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อาร์ ยู เอส บี เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยสำหรับตัว cab จะเป็นตัว cab เปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยนะคะ เป็นตัว Space Cab นะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะเป็น liner เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายเดิมมือเปิดโครเมียมมีกันชนหลังมาให้ครบเรียบร้อยอ่ะสำหรับใครที่ได้ไปคุ้มมากนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ตัวท็อปของ Isuzu ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะ สำหรับตัวเครื่องนะคะ เป็นรถเครื่องเดิม เป็นเครื่องของ Isuzu เป็นตัว ดี ดี ไอ นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ครบก่อนส่งมอบมีเปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คแบตเตอรี่ให้ครบเรียบร้อยนะคะ เป็นรถเดิมแผ่นเพจมอกอยู่ครบ รับประกันรถไม่มีชนหนักหรือเกิดอุบัติเหตุน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนไม่เอาเข้ามานะคะ เพราะว่าเรามีรับประกันหลังการขายให้สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max ยกสูง ตัว Z ตัวท็อปสุดรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ประมาณพศหกสิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดแบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด ทำสัญญาได้ทั่วไทย ใครที่สนใจเช็คเครดิต ติดต่อหาการได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า โทรมาจองก่อนได้นะคะ